ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอพบกับรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในหนังสือเรื่องประวัติขมวปานต,ต่อไปแต่ว่าหนังสือเรื่องนี้เวลาที่บันทึกบรรดาแทนพุทธบริษัทเวลานั้นกําลังป่วยมากตอนนี้หากว่ามีอะไรอยขอต่อขอเติมบ้างเพื่อความเข้าใจขบรรดา่านพุทธบริษัท เป็นว่าขอย้อนต้นเรื่องสักนิดหนึ่งเรื่องหอกวันวันเพื่นพันนาเป็นน,านาั้นว่าขอพูดเรื่องของพระองค์นั้นต่อไปนะเอางอี้ดีกว่ามาขึ้นตอนนี้ท่านยอมรับผิดว่าท่านทำผิดอะไรไว้บ้างเป็นว่าท่านเจ้าคุณที่จะต้องลงอเวจีมหานรก เมื่อท่าขึ้นมาจากคุมนรกท่านก็บ,บอกตามนี้วันหนึ่งเมื่อบวดแล้วไม่สนใจในการนักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่พอใจในการเจริญสมถาภาวนาและก็วิปัสสนาภาวนาไม่ตั้สามรายการนี้ไม่เคยสนใจผิดความหมายของความเป็นพระด้วยพระถือว่าพระสงฆ์ด้วนะอาจจะพระสง์ะะสงนะ ด้วว่าพระสงฆ์เป็นศรัทธาที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับคือพุทธรัตนะได้แก่พระพุทธเจา้าธรรมรัตนะได้แก่พระธรรมสังฆรัตนะได้แก่พระสงฆ์นี่นี้พระสงฆ์ก็เป็นรัตนะอันหนึ่งคือเป็นที่พึ่งของมรรดาท่านพุทธบริษัทการนี้เป็นที่พึ่งของบัรดาท่านพุทธบริษัทก็นหนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์มีศีลหนักกว่าครวาส สองต้องมีสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานสมาบัติสามมีวิปัสนาญาณเ,เป็นเครื่องขัดเกลกยวอารมณ์ชั่วของจิตที่ได้สมากิเลสนี่ทั้งสามรายการนี้ท่านบทแล้วท่านเป็นเจ้าคุณตั้งแต่ก่อนเป็นเจ้าคุณแล้วก็มาเป็นเจ้าคุณท่านไม่ได้เคยสนใจ ท่านบอกว่าจะใ้ปฏิบาาัติธรในฐานะที่เป็นประสงค์ในพระพุทธศาสนาของท่านบุกพร่องเต็มมาตราท่านพูดต่อไปว่าเมื่อทําตนไม่สมควรจึงได้จัดเป็นความผิดคือเป็นคนลงเป็นคนลวงโลกหลอกชาวบ้านว่าเป็นพระเอาเปรียบชาวบ้านคอยรับไปเกณฑของที่เขาถวายเรื่ววองนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเ่างหลาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เวลานี้ท่านได้มนโนวิธิกันมากเรี่องนี้จะเป็นความจริงและไม่จริงประการใดขอทุกท่านใช้กำลังใจของท่านให้ทรงตัวทำจิตให้สะอาดปราศจากมลทินใดๆแล้วก็ลงไปชมดูในรกบ้างจะเป็นการสุขคลนเพื่อเป็นการท้าไม่ใช่ท้าทายนะเป็นการยืนยัน าการที่พบนี่เป็นการพบในในสมัยมาแตมาเป็นเด็กได้บอกแล้วนี่การเป็นเด็กไม่รู้ว่าชาสมาบัติยังไงแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะถามว่าชาสมาบัติยังอยู่ไหมก็ต้องตอบว่าเรื่องของเด็กก็เด็กเรื่องของความเป็นพระก็เป็นพระไม่เกี่ยวเนื่องกันเป็นพระนี่อาจจะเร็วกว่าเด็กก็ได้เพราะว่าตอนเป็นผู้ใหญ่มาก็จะโชว์โ่สาวท่านเยอะแยะจนท่านเอื่มไปเลย การที่จะบทมาได้นี่กำลังใจดีก็เพราะเอื่อมเอื่อมเรื่องความรักระหว่างเพศถ้าถามว่าทำไมยังเอื่อมก็นึกเอาไว้แล้วกันของกินถ้าไม่พอกินมันก็หิวถ้ากินพอดีพอดีก็มีความสบายถ้ามีมากเกินไปมันก็เอื่อมหมดเรื่อง ที่บริการดีสองได้บอกว่าศึกษาพระบาร,รยติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรมอันนี้น่าคิดน่าคิดนะเวลานี้มีบ้างไหมมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้านเป็นทางนำทรัพย์สินไม่เกิดแก่ตนนี่นักเทศนักสอนนักปาตกรถาแต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าตตำแหม่งแตแม่งจบคน ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์เป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระพุทธศาสนาเอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้อันเป็นมิสไยของครวาสพระท่นห้ามไม่ทำแต่ก็ฝืนทำนี่เป็นความผิดตอนนี้สมมติว่าถ้าเป็นพระที่มีอำนาจบาสนาในการปกครองสงฆ์ถ้ามีพระภิกษุสมณเนรที่อยู่ในการปกครอง ทำผิดพระราชมัญญติปกครองคณะสงฆ์ทำผิดกฎมหาเทระสมาคมทำผิดกฎหมายทำผิดวินัยแต่ว่าต้องดือ้อดึงไม่สามารถจะลงโทษกันได้นี่อยากจะทราบอารมณ์รกหกือเปล่าก็ไม่ทราบนะั้นเมื่อสมัยเป็นเด็กไม่รู้ถ้ารู้อย่าถามท่านจะลงในสองข้อนี้บางรอเปล่าอันนี้ก็ขอมันดาท่านทัางไลาย ที่ส่งคุณความดีช่วยกันพิจารณาด้วยสามเมื่อมีทรัพย์ความนันเมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศเมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษแม้แต่ผู้ทรงฌานแกพูดแล้วก็ชี้มาที่ฉันตามสือน,นะก็ยังกล้าคั้าค้านเยียดหยามเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง สี่ในฐานาที่ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพังมันดอกเห็ดยาสมัยนี้ใครเป็นครูหรือเป็นเจ้าคุณเป็นพระครูหรือเจ้าคุณศักดิ์ศรีก็ใหญ่น่าดูมากเจ้าคุณหายากมันหาหัวโอตพิษและมีพิษมากด้วยเพราะว่าจะไปไหนก็ต้องตอนรับ ท่านอย่างเจ้ามนนี่เจ้ามันมีศาลนะสมัยก่อนนี่เจ้าคุณเพื่อท่านเจ้าเพราะหาย,ยากจริงๆจังหวัดหนึ่งจังวหงงวัดหนึ่งจะมีพระราชาคณะองค์หนึ่งแล้วไม่มีแสนยากเต็มทีโดยมากเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระครูแล้วก็จังหวัดหนึ่งงจะมีพระครูเพียงแค่สองสามคนพวกเราถ้าเป็นพระเล็กๆเห็นพระครูเข้าก็รู้สึกทึ่งว่าท่านเป็นผู้มีบุญมัสนาใหญ่ เวลานี้พระราชาคณะราคาถูกเต็มที <c oughs> รู้สึกว่าบางทีบางท่านไปไหนเลยไม่มีราคาเสลยก็มีบางท่านนี่ทรงความมีดีก็มีศักดิ์ศรีใหญ่อันนี้ก็นามโมทนาคุยต่อไปเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยตั้งบังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียเงินเสียทองตามอัตราราคาอัตราราคาที่จะพึงได้คือ้อต้องเสียเงินตามอัตราของแต่กล้าใหญ่ต้องมีมนเทศติดเงินก้อนใหญ่ๆเวลามาขอยศตำแหน่งก็ต้องพาต้องหาพานมาประเคนมีแบงใบใหญ่ๆ ท่าก็เลยกลายเป็นพระที่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่และก็มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้เขากู้มากๆมีทองที่รับจำนำไว้เส้นใหญ่ๆมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆและก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ รวงความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่หลอกลวงใหญ่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตกตรกคุมใหญ่สมกับวาสนาบารมีใหญ่เนี่ยวันก่อนไม่จบตรงตรงนี้จะตัดไปซะเลยทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่เข้าใจต่อไปได้ถามท่านว่าขณะที่มีทรัพย์สินอะไรอยู่ขณะนี้มีทรัพย์สินอะไรอยู่พอที่เยเครื่องยืนยันความใหญ่ของท่านบาง ท่านก็ตอบว่าตามที่คณะกรรมการสำรวจสิ่งของที่ได้แล้วในขณะนี้มีเงินสดอยู่เจ็ดหมื่นสามพันสาิบสองบาทเจ็ดิบห้าสตาแล้วทองคำที่รับจำนำไว้สามสิบห้าบาททองคำที่ซื้อไว้เองเพื่อเพื่อเตรียมมั่นแม่สาวน้อยจะของร้ายขายของมีค่ามีน้ำหนักห้าสิบบาทนะ่งเป็นพระยังจะมีเมียอยนะ่ง ของที่คณะกรรมการตรวจไม่พบก็คือเงินที่จะบ้านกู้ไปสี่หมื่นบาทเสษอันนี้ไม่มีหลักฐานถามนด้ว่าของที่ว่ามีขนาดนี้อยู่ที่ไหนท่านก็บอกว่าคณะกรรมการควบคุมไว้แล้วก็ถามท่านนี้ว่าวันนี้คุณยายที่ไปเยี่ยมศพท่านคุณยายจะทราบเรื่องนี้ไหมท่านก็ตอบว่าทราบ ก็ว่าคณะกรรมการเขาเขียนทรัพย์สินนี่คนได้ใส่แผงกระดานใส่แผงกระดานประกาศไว้ดีใจที่ได้ดักฐานมายืนยันกับคุณท่านใหญ่ในสมบัติธมานะนี่เรื่องทรัพย์สินนี้มันได้ญาติโยมพุงธับริษัทนหลายสมัยนี้ม่ก็มีก็อย่าขอพูดติงเจ้าหนา้าอําเภอองค์หนึ่งแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่ง ในเวลารยะยะกระชั้นนี่เองท่านตายไปไม่กี่ปีนะักอันนี้ก็ไม่ได้มาประจานท่านนะแต่ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงมีท่านเจ้าหนะอาเภอท่านหนึ่งเมื่อเวลาตายปรากฏว่าเขาค้นพบหลักฐานว่ามีเงินอยู่สองแสนบาทเศษแล้วก็ในจำนวนเงินสองแสนบาทเศษนี้มันเหลืออยู่จริงๆประมาณหมื่นบาทเศษ นอกจากนั้นก็มีสมุดเล่มหนึ่งเขียนไว้ว่าใครกู้ไปเท่าไรแล้วก็ท่านก็เซ็นชื่อไว้แล้วก็มีคนกู้คนยืมนะเน่ะเซ็นชื่อรับรองไว้แล้วก็มีพยานเป็นนั้นว่าเงินสองแสนบาทเศษเนะี่ยเป็นเงินที่กู้ไปหรือเงินอยู่หมิ่นบาทเศษต่อมาคณะรกรรมาการตรวจทรัพย์สินก็เชิญคนที่มีรายชื่อตามนั้น มาเขาบอกว่าเงินจํานวนทั้งหมดนี้เขาใช้คืนไปหมดแล้วแต่ว่าท่านผู้เป็นเจ้าของไม่ได้ขีดค่าหรือไม่ได้หมายเหตุไว้ว่าชาระแล้วนี่เห็นไหมเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านน่ะถ้าใช้ไม่เป็นเขาบูชาให้มาดการบูชาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเราจะคิดไปทีว่าถ้าเราไม่บวช แล้วมีใครก็จะให้เราแบบนั้นไหมเขาก็ต้องไม่ให้เพียงเอาของไปจำนำจำจองไปขายเขาเขาก็ต้องดูแลโดยอีกดีไม่ดีเขาก็ไม่ให้เขาไม่ยอมรับจำนำไม่ยอมรับซื้อตอนนี้พระที่จะต้องลงนระกเพราะเหตุนี้นะ่ะมีมากคำว่าเงินส่วนตัว นี่พบมาเยอะเลยในชีวิตในฐานะที่มีชีวิตห่มผ้าเหลืองมาแล้วเกือบจะเจ็ดเกือบจะห้าสิบปีเวลานี้อายุเกือบจะเจ็ดสิบปีอยู่แล้วจึงถอนคำว่าเกรงใจถอนคำว่าวันไหวในบรรดาพวกอรัชีทั้งหลายที่ทั้งเป็นพระและเป็นฆราวาส ที่กําลังทําลายพระพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ที่ท่านดีมีมากที่ชั่วเกินที่ยะยอมรับนับถือว่าเป็นพระและเป็นพุทธศาสนิกชนก็มีมากเวลานี้มิจฉาทิฏฐิกําลังมีอํานาจแต่ว่าสัมมาทิฏฐิกาลังทวีตัวขึ้นเป็นนั้นว่ากายเข้าใจว่าถวายมาเป็นส่วนตัวแล้วก็ลืมตัวว่าเป็นพระ จัดเงินจํานวนนั้นไว้เป็นส่วนตัวโดยเฉพาะซื้อไร่เสื้อนาซาโททำทำทำอะไรต่างๆที่ไม่ใช่สถานะขขงเป็นพระอันนี้ลงนรกเพราะลืมไปว่าตัวเป็นพระความจริงเขาให้มาเป็นส่วนตัวดีแล้วที่เราหิวก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตีย๋ยได้หิวกาแฟก็กินกาแฟได้แต่เาต็าถวาหเป็นสังฆทานเป็นมิหารทานเป็นส่วนกลางเราใช้ไม่ได้เลยถ้าเหลือตามสมณวิสัย ก็ต้องเลี้ยงเพื่อนเดยกันคือเพื่อนพระพิสุสมณินเพื่อไปงานสาธารณประโยชน์หรือว,ว่าสร้างวัดสร้างว่าให้เกิดคุณประโยชน์แก่บคุคคลผู้ให้อย่างนี้เขาเรียกว่าพระแต่ว่าถ้าการเงินส่วนตัวไว้วันนี้เป็นเงินส่วนตัวเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในทางพระศาสนาและสาธารณประโยชน์อย่างนี้เขาเรียกว่าประทัดตูปชีวีเรต ฉะนั้นการที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททาบุญกับเปรตตายแล้วท่านก็เป็นเปรตด้วยทั <c oughs> ้งนี้พระอรหันาให้แก่คนที่ไม่มีคนให้แก่ขโมยเพย์ของพระมาอาศัยหลอกลวงชาวบ้านแบบนี้องค์สมเด็จพระนาศีบอกว่าไม่มีอนิสงส์ให้กล่าวว่าเราอยู่ใกล้คนช่นใดก็เป็นเหมือนคนช่นนั้น อันนี้ในสมัยที่อาตมาเป็นนักเทศเนี่ยเคยถูกเพื่อนนักเทศประนามเพื่อนนักเทศก็มีองค์เดียวแหละหมายความมีนักเทศเป็นเพื่อนกันมากแต่มีอยู่องค์หนึ่งตอนนั้นอาตมาอยู่ที่วัดบานองโคเพอเีนนายจังหวัดพระนครเสียยุธยากําลังสร้างหอสุดมนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นอาตมาก็มีหนี้แปดพันบาท แล้วบรนดาทายกที่ชอบโกงเงินสงเขาก็เกลียดถ้าเขาต้องการยังเงินไปให้กู้บางอะไรบางและได้มีมาแต่มาก็ชำระนี่หมดการที่ต้องเป็นนี้เพราะว่ากันพวกทายกเร็วๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาเงินไปให้เขากู้เมื่อถ้าเป็นนี่แล้วถ้าเราได้มาแล้วก็ต้องใช้นี้แล้วทายกพวกนั้นก็ไปบอกกับพระองค์หนึ่งเวลานี้เป็นพระราชธคนะ และก็อยู่กันคนละจังหวัดเมื่อเวลาเทศก็มาพบกันตอนหน้าทายกที่เลวเหมือนกับเขาเขาหันมาถามว่าเป็นลานี้เป็นนี้เท่าไหร่ก็ตอบว่าเป็นนี่อยู่แปดพันบาทถ้าถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้นี่ก็เลยบอกว,ว่านั่นมันเป็นเรื่องของผมถ้าถามก็ว่าท่านเป็นนักเทศความจริงกเป็นนักเทศไล่ๆกัน ถามว่ารวยไหมเขาก็ตอบรวยสิเขารวยถามว่ารวยเท่าไรเขาบอกเขารวยเป็นแสนแล้วถามว่ารวยเพราะอะไรเพราะว่าเงินส่วนตัวแล้วต่อมาพราะอานั้นก็ตั้งโรงขายไม้ขึ้นในนามของพี่ชายในก่อนต่อมาในอีกสมัยหนึ่งท่งานก็ได้เลื่อนเป็นพระราชาคณะนี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัทแต่เงินเนี่ยมันมีค่า มีค่าพอที่จะซื้อตาแหน่งพระราชาคณะได้บังกะมังแต่ว่าพระนักเทศที่เทศสอนเขาแบบนี้แต่ว่าตัวรวยแบบนั้นสอนให้บ้านเขาละเพื่อตต่ความโลภแต่ว่าตัวเองมันโลภตัวเองมันก็ทํานองไอเจ้าคุณที่ลงนรกนี่แหละกาจรมาไม่ได้ยกย่องตัวจตเล่าให้ฟังว่าสมัยนี้มันก็มีนี่ข้อดี่ห้าที่ท่านว่าเป็น ว่าว่าเป็นกรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมก็คือบวชแต่ตัวเนี่ยประเภทที่เล่าเมื่อกี้นี้เป็นบวชแต่ตัวแต่วลีลาของเขาญาติโยมเขาดีาตมามากคนที่เห็นเขาเข้ามีคนเคารพนับถือเขามากเขาเรียบร้อยงานก่อสร้างก็ไปกันไปได้วยดีรวดเร็วแต่ว่าคําว่าเงินส่วนตัวนี่เขาไม่ยอมามาร่วมเลย เขาจะร่วมดีเพราะเงินนี้นํามาก่อสร้างแล้วปากเขาก็หวานพูดดียกยอคนดีนะนี่เป็นว่าไอ้คนโกงเ่ยเขามีวา,าจาดนะีย้อนใหม่นิดในะข้อห้านะที่เป็นว่าเป็นกรรมหนักก็ในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมคือเป็นพระแต่ตัวแล้วก็มัวเมาในลาบยศสนเสริญส,ส,สุข แล้วก็แถมมัวเมาในกามาสุขด้ดยคำว่ากามาสุขคือความอยากได้ในอนมิตรต่างๆการมมัหคับความใคร่แล้วมีเป็นพระที่มีน,นะนมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมั่นบ้างมีปัญนายามดีมากเพราะว่าสมัยนั้นพระทรงชานสมาบัติเยอะ ในพระทีทรงอภิญญาก็มีเยอะแล้วก็สงสัยว่าอาจจะมีพระอริยะก็เยอะด้วยท่านบอกว่าที่เป็นพระเดียเจ้ามาไม่ทันโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ย้อนนิดเดียนิยมน,น,นะเพราะท่านบอกเองก็ห้ขอย้อนหน่อยน่าฟังว่าที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักในฐานนะที่ท่านเป็นพระปลอมคือบทแต่ตัวใจไม่เป็นพระ แล้วก็มัวเมาในลาบคือชอบรวยมัวเมาในยศที่เขาตั้งให้มัวเมาในคำสรรเสริญคำสรรเสริญนี้เขาสรรเสริญว่าแหมท่านมีศักดิ์รีใหญ่แล้วก็มัวเมาในกามสุขคือมีความไายในกามารมณ์มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีพระที่มีสมาธิทรงเป็นฌานบ้าง แล้วก็มีพระที่ทรงวิปัสนาญาณดีบ้างถ้าดีนี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าดีขั้นใกล้ๆสังขารุเปฆายานเป็นโลคิวิสัยแต่เวชาญด้วยมีวิปัสนาญาณด้วยยังไม่ถึงพระโสดาบันใกล้จะเป็นพระโสดาบันก็ถือว่ามีวิปัสนาญาณดีถ้าท่านว่าไปว่า,า,วาที่เป็นพระอริยเจ้าก็มีที่มาไหว้ท่านท่านก็เลยทําเป็นใหญ่ในฐานะที่เป็นเจ้าคุณ กรรมอันนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านให้ลงอเวจีมาหานรกฟังให้ดีในโยมนะให้โยมฟังพระนะไม่ต้องฟังหรอกถ้าไม่ดีก็ลงไปเองตามมัธยาาสัยให้เรื่องการพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้พระฟังเขาพระให้พูดให้พระฟังมันก็ม่มีประโยชน์เหมือนกับมาเพราวเน่าไปขายสวน ก็พระที่ท่านจะฟังจะมาพูดนะ่ะท่านมีความรู้ดีอาตมามากอาตมานี่เป็นพวกไก่หรือว่าเป็นพวกเป็ดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเพราะในพระพุทธศาสนานี่มีการศึกษาน้อยได้การอบรมก็น้อยสังคมก็น้อยไม่เหมือนกับพระที่ท่านทรงสังคมใหญ่ฉะนั้นจึงได้เป็นพระกะจ้อยร่อยไม่มีอะไรกับเขาแต่ว่าอย่ามาให้เดี๋ยวนะยธฐาบรรดาศักดิ์นะ่ะ ตำแหน่งลงตานี่สบายใจแล้วมีความสุขใจพอแล้วอย่าให้ไปมั่วสมกับไอการฝ่าฝืนทวีนในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กดมหาเทระสมาคมแล้วกดกระทรวงเลยเพราะว่าตามาเคยถูกปัญดาพระที่มีศักดิ์ศรีรบกวนคือคมเหงมาตลอดเวลา ตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระเนี่ยพระที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะดีที่เลวใน,นรบกวนตลอดเวลา,จากจนั้งระยะปลายสุดท้ายนี่สร้างวัดราคาเป็นร้อยล้านสร้างวัดร่วมกับวัดซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยของที่เหลืออยู่ก็ใช้ไม่น่ายพยายามบอกบุญชิกชวนบรรดาญาโยมพู้บริษัทให้สร้างขึ้น แต่ว่าท่านผู้มีอำนาจในทางพระพุทธศาสนากลับยืนยันว่าเป็นการสร้างวัดแข่งวัดเป็นการสร้างวัดซ้อนวัดเห็นไหมเขาสร้างรวมเพื่อเป็นที่เดียวกันแต่ว่าตีความหมายว่าเป็นการสร้างวัดชิดวัดสร้างวัดซ้อนวัดตอนนั้นเลยประกาศว่าถ้าไม่รับไว้ก็จะประกาศแยกเป็นนิกายใหม่คือเป็นพุทธนิกาย เรื่องนรกนม่กายนี่ไม่ขอรวมแต่ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลายท่านที่เป็นพ่กพระผู้ใหญ่ที่คนาการครันกราบหนึ่งสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามพยาสองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชพัาธิการามและก็สามสมเด็จพระพุทธา,าจารย์วัดสุทัศ และก็พระเดชพระคุณไม่รู้ว่าที่จะคุณอะไรเดิมชื่อเสวัยวัดไตรมิตรและก็มีหลายสิบเจ้าคุณมีหลายร้อยพระม,าระมาหาปร,ริญนที่เป็นผู้ทรงมีความดีรู้สึกว่าท่านผู้นี้เป็นพระยืนยันว่างานนี้ต้องเป็นไปตามรูป ตอนนี้สุดท่านอาตมาก็ยื่นโนติสว่าถ้าวันที่8มกราคม2520งานนี้ไม่สำเร็จงานนี้มหานิกายจะไปไม่ได้จะต้องให้เป็นธรรมยุทธ์หรือไม่งั้นจะขอแยกนิกายไปเรื่องการตั้งนิกายนี่ไม่มีกฎหมายบังคับแล้วถือว่าท่านเลวแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ขอราคาเป็นร้อยล้านนี่เขาให้นี่ไม่รับนี่มันคนเลวจริงๆ เป็นนั้นว่าพระเดชพระคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านที่ถึงเป็นพระก็มีครัว่าก็มีจัดงานให้ร่วมความเป็นวัดของคณะสงฆ์ไทยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่ดีอะไรนะักถึงแม้ว่าปัจจุบันก็เวลานี้เดือนอะไรที่พูดนี่ตุลาคมนะวันที่สองปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะเงียบนก็เงียบแบบขื่นใต้น้า ฉะนั้นยิงขอ,อยันไม่ว่าถ้าพวกอรชีพวกนี้กำเริบขึ้นมามาหลายคราวนี้เราจะจัดการยังขั้นเด็ขดขาดเพราะว่าในฐานะที่มันดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทลงทุนเป็นรนอยๆล้านและก็เป็นฐานที่สร้างศรัทธาสร้างกำลังใจของมันดาแต่พุทบริษัทให้มีความเข้าใจในเรื่องของศาสนา และก็เป็นการรวมกําลังใจเป็นศูนย์สองเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถินทระกันดาลทั่วประเทศโดยที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนขอให้ตั้งขึ้นแล้วก็ทรงพระราชทานทรัพย์มาถึงสามแสนเศษแต่ว่าบรรดาพวกเปรตทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่เห็นคุณไม่รวมตัวเข้ามาด้วย และพยายามหาทางฝ่าฝผนใ้บระก,การบางอย่างเวลานี้วัดที่อยู่นี่ยังมีอะไรผิดกฎพระพรมพระวินัยบัญญัติรพระพรมราวินัยอย่างหนึ่งผิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ผิดกฎมหาเทระสมาคมแต่ว่าเขาไม่ทํากันเขาปล่อยกันไว้เฉยๆที่ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวมา่น,นี้ท่านอย,ยูอะไร แต่คนที่อยู่ใกล้นี้เขาไม่ได้สนใจสนแสดงว่าสภาวะของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับยาคุณนรกตรงนี้นะเลยเพราะนั้นว่าเวลานี้เรากำลังคอยเวลานี้พร้อมแล้วที่จะกำลังคอยถ้าสแสดงเด็ดอย่างเขาก่อนเวลานี้เราก็จะใช้พระวีนนยบัญญัติพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กดมหาเทระสมาคม เข้ายันวัดดูที่ยันอยู่ไหมถ้ายันมาอยู่เราจะถือว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียสละทรัพย์กามาไม่ได้บูชาเปรตไม่ได้บูชาสัตวดิเรกชันเขาบูชาพระฉะนั้นวัดนี้ต้องแยกตัวออกจากสองนิกายเป็นพุทธนิกายและพวกเราก็จะทำยัตติกันใหม่คือไม่ขึ้นกับใครทั้งหมดจะขึ้นกับคณะของเรา ซึ่งเราจะมีความเห็นร่วมกันว่าหนึ่งเราจะเคารพในพระวินัยบัญญัติสองเคารพในศีลสามเคารพในสมาธิสี่เคารพในวิปัสสนาญาณและเวลานี้คณะของเราก็ค้นฟ้าวิชาการทางพระพุทธศาสนา จะทั้งทําคนนับสายคนให้ทรงอยู่ในสินห้ามีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาตามสมควรความรู้ความสามารถนี่ไม่ใช่คณะของคณะอัตาม,มาแต่เป็นความรู้ความสามารถที่พระพุทธเจ้า,าทรงสอนไว้เจ้านั้นคณะของเราจะไม่ยอมรับนับ,บถือพวกอารัชีทั้งหลายที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนาซึ่งอยู่ในคาบของบิสุสมณิน ที่เราถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุดเมื่อก่อนนี้เราเกรงใจต่อไปเราจะใช้เฉพาะวินัยเท่านั้นะพระธรรมะ,ะวินัยเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องบริขบ,บัญชาได้ยอมรับนับถือไอตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติใช่ไหมใจหัวไม่รู้ด้วยให้ท่านเซ็นหนึ่งกฎไมาหานาเทระสมาคมหนึ่งกฎกระทรวงหนึ่ง แล้วเขาเขียนกันขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมรับทำถือเราก็ไม่ยอมรับแล้วก็เขาได้โปรดทราบว่าอยาเสือกเข้าเอาระเบียบที่ตนไม่ปฏิบัติเขามายุ่งในที่นี้ถ้าว่าท่านทํากันเมื่อไรเมื่อน,นั้นแหละจะพบของดีถึงทั้นขาดไม่ถึงสําหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนบรรดาญาโยมพู้บริษัทถ้าอะไรมันแรงไปบ้างก็ต้องขออภัยเพราะช้ำใจเต็มที แต่การช้ำใจนี่ไม่มีการเสียใจเราเสียดายอยู่นิดหนึ่งว่าศาสนาเขาองอค์สมเด็จพระจินสีที่คราวาทําได้ดีแต่พระไม่ค่อยสนใจวันนี้เขาลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนมงคลสมบูรณ์ูนผล,ล,ลจงมีเดียบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี